แล้วอะไรจ้ะ
เลยขึ้นไปเลย มันนั่น
จะบอกขึ้นไหม นี่ ทุกคนคือแบบว่าลมเย็นมากเลยนะแบบธรรมชาติสุดวันนี้เรามาก็คือเมื่อเช้าฝนตกเนาะช่วงบ่ายก็จะแบบว่าเย็นหน่อย ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง
ไปกินแถวชลบุรีระวังหอยดองยางแตกนะ
อะไรบ้างไหม วิวสวยมาก ไม่ร้อนด้วย แต่เราแอบเห็นต้นอันนี้อ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เนี่ย คนดูดิ แล้วเขาก็จะมาถ่าย บ๊ายบาย
ไปกันเลย
ไปก่อนนะ
อืม
ลมเย็นมาก อันนี้เราจะไปส่วนของทะเลกรุงเทพนะทุกคนอุ้ย เฮ้ยคนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวจะ เฮ้ยคือแบบ วิวโคตรสวยอ่ะ
ว่ายน้ำก็ไม่เป็นแล้วแต่ซ่า
ทำไมมันไม่มีน้ำเลย นี่ไหนคือปลาตีน อุ้ยอุ้ยตัวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยน้องไปไหนเนี่ยเฮ้ย นี่ไง น้องตกใจเราหรือเปล่า อุ้ยตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ เฮ้ย แต่น้องไม่ขยับแล้วอ่ะ ฮัลโหล ไฮ ท้องมีอีกไหมอ่ะ นู้นนู้นตัวนู้นตัวนู้น นั่นน่ะตัวนู้นขยับอ่ะไหนนะไหนนะนี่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  แล้วก็มีตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลย อะไรล่ะ น้องไม่สนใจเราแล้ว บรรยากาศแบบสวยมาก วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคนนี้ เราจะเอาจักรยานจอดไว้อย่างนี้ น้องจะตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฝน ออกปั่นเร็วหน่อยนะทุกคนเหมือนฝนจะตกแล้ว ฝนตกแล้ว